ครับ สวัสดีครับ สำบายดีครับพี่น้องกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์ ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อครับผมแล้วก็สวัสดี FC ผู้เข้ามาเยี่ยมชมใหม่นะครับเนาะครับผมพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่ให้เกียรติรับชมของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์เฮานะครับเนาะมื้อนี้ครับบ้าวรุดกะ ถือโอกาสนะครับพาพี่พาน้องครับมา ชมบรรยากาศครับตลาดทั้งบ้านค่ายสมศรีเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็อยู่ที่ตลาดนี่แหละครับบ้านค่ายสมศรีตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะพี่น้อง ตลาดนี่เพิ่นเปิดทำการทุกวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะครับผมทุกมื้อนะครับทุกวันจันทร์เขาก็จะมีงัวให้พี่ให้น้องในเบื้องกันครับผมงัวงามราคาเกษตรกรราคาพ่อเอาพ่อต่อพอฟังเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยู่ในตลาดนี่ครับอ่ะนี่ครับมื้อนี้กะวันที่10เนาะพี่น้องเนาะกะเป็นมือนะครับครบรอบเด้อพี่น้องครับผมเอาฝากพี่น้องเนี่ยจังน้อยครับครบรอบครับผมของการเปิดช่องตลาดนัดวัวออนไลน์มานะครับเนาะได้ครบปีหนึ่งพอดีครับผมเอานี่ครับขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องครับผม FC ทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังแห่งใจมาให้โดยตลอดนะครับเนาะ ที่ให้การสนับสนุนเป็นกำลังใจ กดติดตามกดไลค์แล้วก็ชมของทางช่องมา โดยดีเสมอมานะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะครับผมเอานี่ครับกะบ่มีหยังตอบแทนครับผมพี่น้องกะพยายามจะหางัวดีๆงามๆครับผมราคาดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับผมเข้ามาแล้วกับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมกับผู้เข้ามาใหม่ผู้ใดเข้ามาเยี่ยมชมทางช่องใหม่กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อครับผม นี่ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะแทนได้นะครับเนาะตอบแทนพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนที่เป็น FC ได้ก็คือ สำหรับสัปดาห์นี้ครับผมครบรอบปีหนึ่งนะครับเนาะของทางช่องครับในทางผ่านเด้อพี่น้องเด้อครับผมย้ำนะครับทางผ่านของตลาดนะครับที่ผมไปทายนะครับคอกใดฟาร์มใดครับอยากจะรีวิวนะครับเนาะคอกของเจ้าของฟาร์มของเจ้าของนะครับ บ้าวหลุดนะครับถ้าบ่ไกลเด้อพี่น้องครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้ผมยินดีนะครับเนาะที่จะรีวิวให้แบบฟรีๆเลยครับผมพี่น้องครับผมเอานี่ครับ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะอยากจะ พาเบิงพาชมนะครับฟาร์มคอกของเจ้าของเนาะพี่น้องผมเห็นรายการเลาะคอกชาวบ้านให้เลยครับผมพี่น้องกะเลาะคอกเลาะฟาร์มเด้อครับเด้อกะเป็นของสัปดาห์นี้ครับที่จะตอบแทนให้พี่ให้น้องครับผมได้พาไปเบิ่งงัวตัวดีๆแล้วก็การจัดการฟาร์มที่ดีนะครับของทุกหม่องนะครับ กะขอบบุญขอบคุณนะครับผู้ติดตามนะครับของทางช่องนะครับYouTube นะครับกะ20,000เกือบจะ20,000แล้ว18,000นะครับผมพี่น้องเนาะครับผมผู้ติดตามทางเพจอีกนะครับเกือบ60,000นะครับเนาะรวมทั้ง TikTok หมื่นกว่าเด้อพี่น้องครับผมรวมๆแล้วก็เป็นแสนครับผมถือโอกาสนะครับตรงนี้นะพี่น้องเนาะครับผมกะขอบบุญขอบคุณนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีเสมอมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะ สัปดาห์นี้ครับผมก็จะมีรายการอีกรายการหนึ่งครับผมเลาะคอกเลาะฟาร์มชาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะจะเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ผู้ใดฟาร์มใดตามที่ผมบอกไปนะครับเนาะในทางผ่านเด้อพี่น้องบ่ไกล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 ครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวผมแวะเข้าไปรีวิวให้ฟรีๆเลยครับผมอ่ะนี่แหละครับเรื่องราวดีๆครับผมของสัปดาห์นี้เด้อพี่น้องครับผมจากตลาดนัดวัวออนไลน์ครับผม เอานี่ครับบ่หลายใหญ่ห้างครับผมพี่น้องกะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งงัวตัวแรกชุดแรกกันทางด้านนี้ครับผม ครับผมพี่น้องกะพาพี่พาน้องครับผมมื้อนี้กะมาเยี่ยมชมทางบรรยากาศครับตลาดบ้านค่ายสมศรีเด้อพี่น้องครับผมตลาดนี้เพิ่นเปิดทำการทุกวันจันทร์นะครับเนาะมื้อนี้กะตรงกับวันจันทร์ที่10ครับผมพี่น้อง นี่ครับ10 มีนา 2568ครับเบิ่งทางด้านนี้แล้วกันพี่น้องครับผมกะ มีตัวหนึ่งสาวสวยๆยืนอยู่นี่เลยครับผมเป็นแม่สาวเด้อพี่น้องครับเริ่มต้นกันที่ตัวนี้แล้วกันครับแดงดีๆสีเข้มๆนี่แหละครับอายุหลายไปไหนแล้วเนาะครับนี่
16 17 เดือนครับ
16 17 เดือนพะนะพี่น้องครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวสายไหนครับลูกบ่
ลูกแดงอลังการ
ลูกแดงอลังการพะนะพี่น้องครับนี่เด้อครับเด้อครับเจ้าแดงอลังการครับเนี่ยทายาทการทรงโตเพิ่นครับเบิ้งโตงามๆครับเอานี่ครับรำโตยาวๆนี่พี่น้องครับเบิ้งหน้าตาขอแข้งขาเพิ่นใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับแดงดีสีเข้มครับกกหางใหญ่เครื่องดำครับผมเนี่ยครับเบิ้งทางท้ายครับเอานี่ครับเอาท้ายดีครับผมส้นสูงเพิ่นเท่าไหร่
135บวกก็เหรอครับ
135บวกๆครับผมพี่น้องเอาลูกสาวแดงอลังการครับผมฟังราคานะครับตัวนี้
เปิดไป29,000ครับ
นี่ครับ 29,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับผมลูกสาวเจ้าแดงอลังการครับส่วนสูงประมาณ135บวกๆครับ นี่ครับราคาต่อรองได้เนาะครับผมราคาต่อรองได้อีกพนะพี่น้องตัวนี้นี่ครับยางงามเลยครับผมเอานี่ครับ
ห้องก็แยกแม่มา
มาตัวเดียวนี่บ่
เอามาตัวเดียวครับ
ครับผมฝากเบอร์ให้นะครับ
087ครับ
087
866
866
4741ครับ
4741ครับผมอันนี้ติดต่อหอยทองมีเด้อพี่น้องเด้อครับอันนี้เป็นงัวงามเลยแหละถือว่าเป็นไฮไลท์ในสนามครับตัวนี้ ย่างสวยเลยครับเบื้องรอบตัวครับผมเอางามๆเลยนี่แหละครับผม นี่ครับเบื้องทานี่ครับผมพี่น้อง เอานี่ครับเอาครับผมมันหมานนะครับเด้อครับผม เอาขยับมาทางด้านนี้สวัสดีครับทักทายด้านนี้เนี่ยครับผมทางนี้เป็นยังไงเนาะครับมื้อนี้
อันไหน
แม่สาวบ่
ครับ
แม่สาวพี่น้องมื้อนี้เอาของห้อยแต้มเอาหาของสวยๆมาให้เบิ้งครับผมจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณ11 เดือนครับ
11 เดือนครับผมสาว11 เดือนพนะพี่น้องครับตัวนี้ย่างหนาเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมใหญ่ๆตันๆเลยครับอยู่ย่วยย่นดีพร้อมคอเพิ่นครับนี่ครับ เบิ่งขอแข้งขาครับผม11 เดือนเป็นลูกพ่อได้ไซส์ใด
บ่ได้ถามเพิ่นไหมครับ
อันนี้บ่ชัดเจนเนาะครับเบิ้งตัวเอาเด้อพี่น้อง นี่ครับถ่ายใหญ่ครับผมกกหางใหญ่เครื่องดำ
ปีละลูกครับ
ครับ โตหนังหนาดีเด้อครับเด้อครับผม11 เดือนมานะได้จังซี่แล้วพี่น้องครับผมบ่ทันขวบดินี่ครับผม
แม่นครับท่าน
เอานี่ครับเอายืนนี่ครับยกดีครับพี่น้องครับหูเชื่องแห้งนะครับเนาะ นี่ครับผมจับได้บายได้ครับผม เอานี่ครับผม เอาฟังราคาในหอยแต้ม
23,000 บาทครับ
23,000 บาทครับผม
ต่อรองได้ครับ
นี่เด้อครับเด้อ 23,000 บาทราคาต่อรองได้พนาตัวนี้พี่น้องเอาผู้ใดหาเนาะครับเนาะครับผมอยากจะได้ครับ งัวหูหูเชื่องเชื่องครับผมพี่น้อง นี่ครับ เอานี่เด้อครับส่วนสูงก็น่าจะประมาณ130บวกๆเนาะครับผมเอานี่ครับผู้ใดหานะครับมาจากโตมานี่
ตัวเดียวเนี่ยครับ
ตัวเดียวเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
080
080
506
506
7285
7285ครับผมติดต่อหอยแต้มนะครับเด้อตัวนี้ครับผมครับมื้อนี้เริ่มต้นกันทางที่งัวงามนะครับเนาะเอาชุดนี้ของผู้ชุดทางนี้ของผู้ใดครับ ของเขาบ่ ของใครก่อน นี่ครับเอาเดี๋ยวขอพากลับมาเบิ้งเด้อพี่น้องครับทางด้านนี้เด้บัดนี้ คู่แม่ลูกครับ สวัสดีครับขออนุญาตเด้อครับเด้อพอครับ แม่ลูกนะพอเนาะ
แม่ลูก
ครับแม่ลูกลูกตัวผู้
ตัวผู้
ครับแม่ลูกลูกผู้พี่น้องแม่หัวโลนครับลูกจักเดือนเหรอพอนี่
4 เดือนกว่า
ลูก4 เดือนกว่าพี่น้องแม่ท้องว่างบ่
ว่าง
แม่ท้องว่างครับผมเอาแม่ส่วนสูงน่าจะประมาณ140 145ครับผมพี่น้อง นี่ครับคู่นี่แม่ลูกลูกตัวผู้ครับอีพอเปิดไว้หลายไปไหนครับคู่นี่
27,500 7,500
27,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อเอานี่ครับ27,500ครับตัวนี้คู่นี้ครับผมพี่น้องเอาอีพอมาจะคู่เดียวนี่เนาะครับ27,500
มาคู่เดียวครับ
บาทต่อรองเลยเนาะพอเนาะ ครับเอาให้ผมให้เบิ้งตัวแม่เพิ่นอีกจักหน่อยพี่น้องครับ นี่ เอานี่ตัวแม่เพิ่นครับผมหัวโล้นโค้งสร้างดีลำโตยาวเด้อครับเด้อครับนี่ครับตัวลูกเพิ่นครับเอา นี่เบิ่งฟังทางด้านนี้ครับ ให้เบิ่งยาวๆแน่จักหน่อยครับผม นี่27,500ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับผู้ใดหาอยู่พี่พอฝากเบอร์ให้นะครับ
097
097
159
159
3867
3867ครับผม
พอคม
พอคมเนาะครับเนาะครับผมเอามันหมานเด้อครับเด้อครับผมเอาทางพี่ครับยืนเล่งกันอยู่พี่ <laughs> เอานี่ครับเอามีตัวหนึ่งนะครับทางด้านนี้ครับเพิ่นขายกันไป เอาของหอยออดบ่
ครับ
ครับเท่าไหร่หอยออดนี่
ขายออก
14,000ครับอันเนื้อเนาะ
บ่ครับเอา เขาขุนแหม่
เอาขุนอันเนื้อ นี่ครับเอาสายเนื้อสายขุนนะครับเนาะครับผม14,000 บาทครับผมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อครับผู้ใดหานะครับส่วนสูงประมาณ125ไปหา130ครับเนื้อหนังต้นโตครับนี่ นี่ครับ ครับผมก็เอาไปขุนพี่น้องครับผมอัดหญ้าอัดเฟียงใส่หัวอาหารเข้าไปข้าวเดียวแหละครับโตเดียมขึ้นเนาะนี่ครับเป็นโตไม่ได้นี่ครับผม เหลือตัวเดียว
ครับ
ครับผม
เอามาตัวเดียวไหม
เอา
ขึ้นรถ
ฝากเบอร์นะครับมาเนี่ย
062
062
502
502
1277
1277ครับผมติดต่อหอยออดเด้อพี่น้องเด้อเอายิ้มยิ้ม
ยิ้มก่อนครับมื้อนี้พ่อเฒ่าเจ้าว่าผมว่าขึ้นหน้าลาแท้ว่า
คนมีพิรุธ เห็นเนาะคนมีพิรุธ เอานี่ครับ เอา มาเบิ่งทางด้านนี้ครับ
มันงัวผู้ใดเนาะเคยอันนี้
เอาเดี๋ยวครับ คู่นี้ของพ่อของพ่อบ่
ของพ่อสองตัวของพ่อ
ครับผมเอา
คนละตัวกัน
เดี๋ยวนะครับเด้อตัวนี้กับตัวพุ่นเนาะอัน
ตัวนี้กับตัวนี้
แม่แยกบ่ตัวนั้น
แม่แยก
อันนี้แม่สาวเนาะ อันนี้แม่สาวครับผมพี่น้องครับผมกะบ่เป็นแม่ลูกด้วยครับ <laughs> ครับเอาตัวนี้กะอายุหลายปานใดแล้วพ่อนี่
อายุหลายดิมันสิเป็น 7-8 เดือน
ครับผมจะ7-8 เดือนแล้วเนาะครับผมนี่ครับ ส่วนสูงน่าจะประมาณ120แล้วพี่น้องครับผมเป็นแม่สาวเด้อครับเด้อตัวนี้ครับอีพอว่าเท่าไหร่
10,000
10,000 บาทพะนะพี่น้องครับนี่ FC ผู้ถามหาเมื่อวานนี่งัวราคา10,000มาต่อเอาเด้อพี่น้องครับผมต่อดีๆเผลอๆมีไต้หมื่นให้เนาะพอเนาะ <laughs> นี่ครับเอามาต่อเอาครับเห็นถามกันมาเมื่อวานนี่เนาะครับเนาะคอมเมนต์มาว่าอยากจะได้งัวไต้หมื่นเด้อพี่น้องนี่ครับก็มีให้เบิ่งอยู่ครับมาที่นี่ตัวนี้แม่แยกครับท้องว่างเนาะ ท้องว่างส่วนสูงประมาณ140 ไปหา145เด้อพี่น้อง นี่ครับเอาร้อยเรียงครับผมนี่ครับประกันตำหนิครับผมพี่น้องงัวบ่มีตำหนิหยังครับโบดดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเบิ่งขอแข้งขาลำโตโค้งสั่งเพิ่นลำโตยาวโค้งสั่งใหญ่เด้อพี่น้องอันนี้ครับ นี่ครับผู้ใดหานะครับอันนี้งัวได้มาจากลูกเหรอครับ
งัวสองลูก
งัวสองลูกเนาะครับนี่ครับผู้ใดหาแม่แยกแม่จ้ามครับผมอันนี้ก็มีไห่เด้อครับตัวนี้ว่าเท่าไหร่บัดนี้พอ
ตัวนี้ว่า20,000
20,000 บาท นี่ครับ20,000 บาทพะนะพี่น้องครับตัวนี้ผู้ใดหาเนาะครับเนาะ ครับผมเอานี่ครับ รับประกันตำหนิให้ทุกอย่างเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ครับเอาจับได้ใบได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอานะครับเนาะให้พอฝากเบอร์นะครับ
087
087
860
860
4431
4431ครับผมพอหมายเด้อพี่น้องเด้อครับผมมันหมานครับพี่พอครับนี่ครับมีอยู่นี่2ตัวทางด้านนี้เด้อครับเพิ่นขายกันเหมือนไปนอนนี่เนาะ กำลังคุยกันอยู่ ครับ เดี๋ยวนะครับ <laughs> เอาขออนุญาตนะครับเด้ออันนี้ของพี่พอหำบ่
แม่นครับเหลือ
ครับเหลือสามตัวครับร้อยใดละพอนี่
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับ
นี่ต้น9,500
9,500ครับราคาต่ำหมื่นครับผมพี่น้องตัวนี้ราคา 9,500 บาทเด้อครับเด้อนี่ครับส่วนสูงประมาณ120ครับเอาสายเนื้อสายขุนตัวนี้เด้อครับบัดนี้
ตัวนี้8,000
ตัวนี้ 8,000 บาทพี่น้องครับมือนี้ <laughs> เอาพอหำหาตะของเบาๆมาให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาจับต้องได้ครับต่ำหมื่นอันนี้ 8,000 มานะพี่น้องตัวนี้ครับผมส่วนสูงก็น่าจะประมาณ120ได้อยู่ดอกครับผมเอาตัวนี้ได้บัดนี้
ตัวนี้ 12,500
12,500ครับผมพี่น้องเอาอันนี้ขยับขึ้นมาแน่จังน้อยครับเอามาต่อกันเอาครับผมพี่น้อง 12,500 บาทครับเอาหอยยันกำลังเล็ง <laughs> กำลังเล็งเหรอ เอานี่ครับเอากำลังต่ออยู่ <laughs> นี่ครับ 12,500 พนะพี่น้องครับตัวนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ 8,000 บาทครับเอาราคาต่ำหมื่นนะครับเด้อครับผมแล้วก็ 9,000 นะครับเนาะนี่ครับด้านนี้อาจจะมีย้อนแสงแน่จังหน่อยครับแต่ว่ากับพ่อมีให้เห็นอยู่พี่น้องเอาชุดนี้ครับ เหลือ3ตัวพี่พอ ครับผม ครับขายไปตัวหนึ่งมา4ตัวแล้วกันมือนี้ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะครับ
088
088
300
3
300
00
7992
7992ครับผมติดต่ออีพอหำเด้อพี่น้องนะครับผมนี่ครับงวดดีๆครับผมพี่น้องราคาพอเอาพอต่อพอฟังอันนี้ชุดนี้ครับผมมีไต้มื่นให้เด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะนี่ครับมันหมานครับมันหมานครับครับผมเอาเดี๋ยวผมพาไปเบื้องด้านนี้พี่น้องครับผมเพิ่นจะเอาขึ้นรถหมดแล้ว <laughs> เอามาเบื้องทางนี้วะที่นี่ครับ เอาเดี๋ยวนะครับเด้อ ครับ อ่ะ นี่ กำลังต่อกันอยู่บ่เนาะสวัสดีครับครับผมอ่ะ เหมือนไปนอต่อกันอยู่บ่หรอ ครับ เอานี่ครับเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ครับ จักบาทละแม่นี่ ห้องไว้
ห้อง15จ้ะ
ห้อง15นี่ครับห้อง15พะนะ ครับกำลังต่อกันอยู่
เอาได้พ่อ 2,500มองเอา 12,500 แม่นจ้ะ
นี่ครับเอาฟังราคาหมองเอาเลยเด้อพี่น้องอันนี้ 12,500 บาทนะครับผมมองเอาครับ อ่ะนี่ครับ
ตัวเมียน่ะ
นี่ครับ 12,500 บาทอันนี้คือหมองเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับส่วนสูง140คนนี้นี่ครับตัวแม่ <laughs> เอานี่ครับผมให้เบิ้งราคาแล้วก็เบิ้งบรรยากาศการต่อรองไปน้ำครับชุดนี้ครับอันนี้15,000ราคาห้องเด้อครับเด้อครับผมเพิ่นกำลังเบิ้งกันอยู่ส่วนสูงประมาณ135ครับตัวนี้ครับสายเนื้อสายขุนนะครับสายผูพี่น้องครับเนื้อหนังโตดีๆครับตัวนี้มองเอา 12,500 พะนะครับเอานี่ครับ
900ไป
นี่ครับทางเพิ่นกำลังคุยแม่ต่อมกำลังคุยอยู่พี่น้องนี่ครับคือบรรยากาศการซื้อขายครับ นี่ครับช่วงท้ายๆหลังขึ้นรถเนาะครับเนาะเอา
อันนี้ปลายมัน900เอา
เอา
เอาโอ้ยคือ900ผมเอาเนี่ยเอา3,900เนี่ย
เอา
กลัวบ่หลุดดอก
นี่
เทพนี้บักทิพย์บักต้น
ไปเทพต่อตอนนี้ตัวนี้วะ
ตัวนี้นะครับ
เท่าไหร่ล่ะนี่ เท่าไหร่
3,900
3,900ครับ 13,900เนาะ เอานี่ครับได้กันไปนี่
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วครับเอายกสดเลยเนาะนี่เนาะ 13,900ได้กันแล้วพนะพี่น้องครับผมเอา นี่ครับเพิ่นจะเอาขึ้นรถแล้วบัดนี้ ครับ
แม่มันเหลืออยู่
13,900ครับ เอา นี่ครับ
28 29
ฟังเบิ้งนะครับราคาเราก็เบิ้งตนโตเด้อพี่น้องครับผม
เอาลง
เอาอีพอ
เจ้าปุ่นกู
เออ
คือเด้
เออ
ขึ้นบ่คือกูขึ้นเราหรอกกู
พอสุดมาจากตัวมันนี่มาสองตัว
ครับ
สองตัวนี่บ่ครับกำลังต่อกันอยู่นี่ครับนี่แหละครับราคาสองตัวเมื่อกี้เอาให้พอฝากเบอร์ให้นะ
มันมาดอกควันบอกกูมาได้ไง
ครับ
เบิ่งไป
เบิ้งแล้วครับเบิ้งแล้ว
081
081
อะไรเจ้ากู
047
คุยนกกูดอก
84
6484ครับผมเอาติดต่อพอสุดเด้อราคาให้มันตรงกันเลยพอ <coughs> นี่นะครับตัวนี้แม่มา12,000 12,500มองเอาครับตัวนั้นกำลังต่อกันอยู่15,000ห้องไว้
เหมือนกับกู
<laughs> เดี๋ยวราคาว่าตรงกัน
กูมาแข่งอยู่
เออเอานี่ครับ <coughs> เอามาที่นี่เหลือตัวนี้ครับผมพี่น้อง หอยเทพ
12,500
12,500คือกันครับโอ้นี่ครับ12,500เป็นแม่สาวพี่น้องครับผม สาวจักเดือนแล้วครับนี่ตัวนี้
ปีกว่าละติ
ปีกว่าๆครับแดงดีสีเข้มเด้อพี่น้องเด้ออันนี้แดงเข้มๆเลย
น้องอึดหยา
เออแดงบดๆดีครับผมตกน้ำเลี้ยงแน่จังน้อยพี่น้อง
แม่น
เออนี่ครับแต่ว่าโค้งสร้างนี่ครับเพิ่นดีเด้อพี่น้องส้นสูง140บวกๆเอาด้านนี้มันย้อนแสงครับสองฝั่งสีแดงดีเสมอครับหัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับ
ตำหนิที่ไม่ตามันหอมอย่างน้อย
เออเอานี่ครับอันนั้นเอาไปเลี้ยงไส้หญ้าไส้หัวหารเอาพี่น้องเอานี่ครับ นี่ครับอันหญ้าอันเฟี้ยงเข้าไปเดี๋ยวจังน้อยก็เป็นตัวไม้ดอกครับตัวนี้ครับ
หนาเนียนบ่มีหยา
ครับผม 12,500 บาทเนาะครับเนาะได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเอาเบื้องต้นโตเรื่องของเม็ดสี
หน่อยอยากไป
ครับเออครับผมเอานี่ครับเอาตัวนั้นปิดกันไปแล้ว
ครับ
ไปต่อบ่ ไปต่อบ่ตัวนั้น
บ่ครับเอาไปเฉียง
เออเดี๋ยวไปเขียงครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะ
062
062
316
316
3945ครับ
3945ครับผมติดต่อหอยเทพบอระบือเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับผมแม่สาวครับผมเอาผู้ใดหาร้อยเรียงราคาเบาๆครับผมนี่ครับ12,500 บาท ราคาต่อรองกันได้อีกความ
ครับผม
ครับผมอ่ะมันหมานครับผมมันหมานครับครับผมครับอ่ะนี่ครับเอาบรรยากาศพี่น้องมื้อนี้กะอ่ะพอมีงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้เลือกได้ชมกันครับผมพี่น้องกะนี่ครับเอาผู้ใดสนใจอยากได้นะครับเนาะก็เข้ามาเบิ่งได้ในตลาดเด้อพี่น้องเด้อครับผมทุกวันจันทร์นะครับ ตลาดนี้เพิ่นก็จะเปิดทำการครับ มีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมกันนะครับเอาทุกสัปดาห์ละครับบัดที่นี่เดี๋ยวขยับมาทางท่านนี้ครับชุดสุดท้ายปิดท้ายกันแน่จังน้อยครับเอานี่ครับมาเบิ่งของทางห้อยร้านครับผม อ่ะปิดท้ายให้ครับเมื่อกี้ยางไปทางพุ่นก่อนอ่ะมื้อนี้มีไม้จังใดครับจักโตครับมื้อนี้
สามตัวครับ
สามตัวครับผมอ่ะเป็นแม่ลูกบ่นี่ อ่ะแม่ลูกคู่หนึ่งคมหนึ่งเนาะแล้วก็ อันนี้จังไดครับ คู่เอ้ยน้องอ๋อลูกตัวนี้ลูกเพิ่นพุ่น <laughs> เอาเบื้องสายผูกวันพี่น้องครับดำๆเหลี่ยมๆอยู่นี่อ่ะนี่ครับอันนี้13,000 บาทครับสีออกบักตาลสุกเด้อพี่น้องเด้อดำเหลี่ยมนะครับเนาะอ่ะนี่ครับเอาโตยางดีเลยส่วนสูงประมาณ 125 บวกๆครับผมพี่น้องอ่ะงัวปีไปครับนี่
ปีพอดีครับ
ปีพอดีเนาะครับโตเต็มดีเด้อพี่น้องครับเบิ้งเนื้อหนังเบิ้งน้ำไตครับเอานี่ครับเบิ้งไทยเบิ้งหลังครับ13,500 บาทครับผู้ใดหาจะแบบนี้อยู่พี่น้องครับผมตรงงามเด้อพี่น้องอันนี้ครับเป็นตาเอาเป็นตา เอาไปไว้ครับผมพี่น้องราคานี่พอเอาพอต่ออยู่ดอกบัดที่นี่แม่ลูก แม่ลูกลูกโตแม่ แม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อครูนี่ครับลูกนี่แดงดีเข้มๆจะจัดบดๆเลยนี่ครับเบิ้งขอแข้งขาลูกจักเดือนเหรอครับ จักเดือนก่อน6 เดือน ลูก6 เดือนพี่น้องแม่ท้องว่างบ่ แม่ท้องว่างส่วนสูงแม่ประมาณ140บวกลบเด้อครับเด้อครับอันนี้เป็นแม่หัวโล้นครับผมพี่น้อง อ่ะ ลูกพ่อเพิ่นบ่ครับตัวลูก คือทรงโตดีอยู่ พอเพิ่นเป็นพ่อใด
เพิ่นบ่ได้ถามเพิ่นว่า
พอบ่ชัดเจนเนาะแต่ว่าทรงโตดีอยู่เด้อพี่น้องครับผมอ่ะแม่หัวโล้นครับผมอ่ะนี่ครับเบิ่งโครงสร้างครับลำโตแม่เพิ่นยาวๆนี่แหละครับ เอาอยากไปหาแม่ดูลูกเอานี่ครับฟังราคานะครับคู่นี้เขาว่าจักบาท 21,000 บาทครับ21,000 บาทพะนะพี่น้องครับคู่โคมนี่เด้อครับเด้อแม่ลูกลูกตัวแม่อันนี้ลูกที่ใดเพิ่นครับ ลูกที่สองครับผมอ่ะแม่ท้องว่างครับผู้ใดหาแบบนี้เด้อพี่น้องครับผมอยากจะได้ครับ พอเอาพอต่อราคาพอฟังชุดนี้ครับผมเป็นชุดปิดท้ายให้พี่ให้น้องในเบื้องกันนะครับเด้อ อ่ะนี่ครับฝากเบอร์ให้นะครับ
086
086
856
856
6571
6571ครับผมเอาหอยล้านเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะมันๆครับผมครับนี่ครับชุดนี้ครับผมพี่น้องปิดท้ายเนาะครับเนาะมีแต่โต พอเอาพอต่อราคาพอฟังเด้อพี่น้องงัวบ่ได้โตขี้ลายครับเนาะ นี่ครับผู้ใดสนใจอยากได้ครับกะมาเบิ่งเอานะครับเนาะหรือเบิ่งคลิปแล้วนะครับกะโทรกิ้งกลางหากันได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมคุยราคาแล้วก็ต่อรองกันก่อนได้ครับ ราคาตรงกันมีการจัดส่งให้นะครับเนาะก็จังคอย ได้กันราคาเดียวกันตรงกันเฮาจังคอยว่ากันเด้อพี่น้องครับผมเอาคุยต่อรองกันได้ทุกโตครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ EP นี้ก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้ครับผมติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ